สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้เอาไว้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะสำหรับใครที่เข้ามาที่ช่องแล้ว ก็อย่าลืมกดดูที่ playlist ของช่องค่ะ อยู่ที่มุมบนขวามือตรงนี้นะ แล้วก็เลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันเรื่องวิธีตรวจสอบรายการรับเงินค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าตรวจสอบรายการอะไรได้บ้าง อันแรกเลยก็คือรายการวันนี้ค่ะ ให้ร้านค้าเข้าไปที่แอปถุงเงินนะคะ เราก็เลือกที่เมนูนี้ เลือกรายการวันนี้ขึ้นมา จากนั้นเขาก็จะโชว์ทั้งหมดนี้เป็นรายการของวันนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ต่อมาค่ะ เราอยากจะให้เขาแสดงยอดทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้ก็กดตรงนี้เลยนะ ก็จะเป็นการแสดงยอดทั้งหมดเลย เนี่ยค่ะก็จะโชว์ยอดทั้งหมดในวันนั้นๆ ต่อมาเรามาเลือกรายการย้อนหลังกันค่ะ ตรวจสอบรายการย้อนหลังด้วยการกดเลือกเมนูตรงกลางตรงนี้เลย เลือกรายการย้อนหลัง เขาก็จะโชว์รายการย้อนหลังให้นะคะ ของเมื่อวานนะ ย้อนหลังเลย หรือว่าจะกดตรงนี้ดูค่ะ เพื่อดูรายการย้อนหลังทั้งหมดก็ทำได้เหมือนกันนะคะ ก็สามารถเลือกดูได้เป็นวันๆไปด้วยต่อมาค่ะ มาดูการสรุปยอดแยกตามช่องทางการรับเงินนะคะ ให้เลือกเมนูขวามือสุดตรงนี้นะ มุมล่างขวามือสุดค่ะ เลือกสรุปยอดขาย เขาก็จะสรุปยอดการรับเงินตามช่องทางต่างๆ ให้เราทั้งหมดเลยเหมือนกันนะคะ เท่านี้เองค่ะ วิธีการที่จะเลือกช่องทางต่างๆ กดดูตามเมนู มีเพียงแค่ 3 เมนูด้านล่างนะคะ ที่อยู่ตรงล่างตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูอีกทีย้อนกลับไปดูนะคะ ตอนแรกนี่ค่ะนี่ค่ะ 3 เมนูด้านล่างตรงนี้เท่านั้นเองค่ะ สามารถเลือกดูได้เลยนะคะสำหรับร้านค้านะสำหรับเรื่องอื่นๆของร้านค้าสามารถกดเข้าไปดูที่ playlist ของช่องได้เลยนะคะ เข้ามาดูที่ playlist ตรงนี้แล้วค่ะ แล้วก็เลือก playlist ที่ชื่อว่าคนละครึ่งสำหรับร้านค้า ก็จะมีคลิปแยกเป็นเรื่องๆเกี่ยวกับร้านค้าให้ได้ชมกันค่ะ ก็สามารถดูตามลำดับได้เลยนะคะ แล้วก็จะได้เข้าใจครบถ้วนในบริบทของร้านค้านั่นเองค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel เอาไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ